สวัสดี เอฟ ซี ครับ ตอนนี้แมงกะวิกจะลองกิน แมงกะพรุนน้ำมันงานะครับ ซื้อมาจากเซเว่นนะครับ เดี๋ยวลองดู ว่า มันกินยังไง แมงกะพรุนมันจะ กรอบๆใช่ไหม นี่ครับ แกะออกมาแล้วนะครับ ฉีกนี้เนาะ เดี๋ยว แกะยากเหมือนกันนะเนี่ย ฉีกไม่ได้ ต้องใช้ไม้ ปึ๊บ อ้าว โอเค อืม โอ้ นะครับ อืม กลิ่นก็ดีนะครับ ทุกท่าน นี่นะครับ แมงกะพรุนน้ำมันงา นะครับ นี้ต้องลอง นะครับ ไหนดูสิ เป็นยังไง นี่ อืม อร่อยดีครับทุกคน นี่ครับ แมงกะพรุนน้ำมันงานะครับ แมงกะพรุนนี้ต้องอยู่ในทะเลเนาะนะครับ รสชาติกลมกล่อมมากทุกคน นะฮะ กลมกล่อมมากครับ รสสัมผัส อืม แมงกะพรุนอร่อยครับ กรอบ นุ่ม บวกกับน้ำมันงานะครับ ทำให้ มันเข้ากันอย่างลงตัวเลย อื้อหือ อร่อยดีครับ อื้อหือ ทุกคน สุดยอด หมดแล้ว อื้อหือ อร่อยจนหยดสุดท้าย งาติดแก้มเลย อืม หมดแล้ว